สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวว่าว พบกับผมบ่าวหนุ่มคนโก้เช้านี้พร้อมครับ มากับบ่าวเสกยังบ่าวเสกลั่นทุ่งนะครับผม วันนี้พาพี่พาน้องมาทดสอบว่าวจุฬาขนาด1เมตร65เนาะครับ1เมตร65เซนติเมตรนะครับ เป็นงานของบ่าวเสกลั่นทุ่งเฮานะครับ สนูหวายนี่เป็นของช่างมดนะครับ ผลงานกับประมาณนี้ครับพี่น้อง เอ้าพี่น้องครับผมมาลุ้นไปนำกันนะครับผม สิผ่านหรือบ่ผ่านเทสลมฮ้อนวันที่เช้าวันที่ 15 เมษายนครับผม ลุ้นไปนำกันครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องวันนี้ก็พร้อมแล้วนะครับผม มาลุ้นไปนำกันนะครับ โอ้นะครับผม มันปล่อยสแตนบายแล้วครับผม พร้อมไป สาม สอง หนึ่ง ไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วนะครับ โอ้ งัวตื่นพี่น้อง งัวตื่นนะครับ ติดลมแล้วพี่น้อง โอ้ ลมแฮงอยู่นะครับผม ผ่านแล้วครับพี่น้อง โอ้ ปล่อยเชือกบ่ได้พี่น้องนะครับผม ปล่อยเชือกบ่ได้ครับ อยู่คนเดียวครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพเด้อครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าของเพิ่นมาจับเอาเชือกแล้วนะครับ ติดลมแล้วครับพี่น้องนะครับผม สำหรับผลงานของบ่าวเสกลั่นทุ่งนะครับ ขนมาจากกรุงเทพฯเลยนะครับพี่น้อง เพิ่นเอาไปเหลาอยู่กรุงเทพฯนะครับ สงกรานต์ปีใหม่เพิ่นกะเอาว่าวลงมาเทสนะครับผม เทสทดสอบ เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับผม บ่าวหนุ่มคนโก้พร้อมกับบ่าวเสกลั่นทุ่ง ขอลาพี่และน้องไปพร้อมกับจุฬา 165 เซนติเมตรนะครับผม สีส้มนะครับผม สวัสดีครับ